นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหะนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโย พุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัทธเก เตมุนิสรา สีเสปติฏฐิโต ไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติฏฐิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปุพพาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติ มหาเถราวิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันธิตา ระตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตะกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโต สุรักโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จรามิชินะปัญชเรติ